Ducati Monster แปดสองหนึ่ง Stealth นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ตัวพิเศษจากโรงงานเลย วิ่ง ห้าพัน กิโลเท่านั้น เจ้าของเดียวเงินสดไม่ติดไฟแนนซ์ กุญแจสำรองครบคันนะครับ มาดูของแต่งชิ้นแรกนะครับ ชุดท่อ Termignoni คาร์บอนนะครับ มีมาให้เรียบร้อยแล้ว ยาง Pirelli Rosso ทรีนะครับ ดอกยางเหลือๆเต็มๆเลย แล้วก็ครอบท้าย Ducati มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กันรอยถัง Ducati มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้มีท้ายสั้นด้วยนะครับ มาดูชิวหน้านิดนึง ชิวหน้า Ducati นะครับพร้อมไฟเลี้ยวแต่ง Ducati Performance นะครับ ต้องบอกนิดนึงนะครับ สีนี้เป็นสีพิเศษ แฟริ่งและชิวหน้าสำหรับรุ่น Stealth เท่านั้นนะครับ โชคหน้าสามารถปรับระดับได้ สี่สิบสาม มิล Quick Shifter จากโรงงานมีให้ครบคันเลยนะครับ รถสวยงามมาก มากับสีเท้าไอ้สีดำด้านนะครับ สวยงาม ท้ายสั้นก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รวมถึง Spoon หลัง อาร์ แอนด์ จี มีมาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับ เลขไมล์ ห้าพันเจ็ดร้อย กิโลเท่านั้น เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับ ราคานะครับเราเปิดไว้เราใจเช่นเคยเลย สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ดอกเบี้ย สี่ ปี ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ใครสนใจติดต่อสอบถามตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ